สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ถูกต้องไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ มารับชมขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนซีลโช้คหน้า ของรถจักรยานยนต์คาวาซากิ Z 300 นะครับ นะคือเช้าวันนี้นะครับอันนี้ก่อนหลังจากเมื่อวานนะครับที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยมาตรวจความสะอาดห้องเรียนของผมไปนะฮะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เปิดไฟด้านใน นะครับ ก็มีการติติงมาบ้างนะครับท่านก็บอกเข้าใจว่าอันนี้มันคือห้องเรียนช่างอุตสาหกรรมนะครับก็ต้องมีคราบน้ำมันอะไรหยดบ้าง พอเช้าวันนี้มาป๊าบพอผมมาถึงโรงเรียนนะครับก็มี Z 300มา2คัน นะโดย2คันเนี่ยนะครับคันสีดำเนี่ยนะครับ ก็จะเปลี่ยนซีลโช้คพร้อมกับเปลี่ยนหัวเทียนเพราะว่าเครื่องเดินไม่ครบสูบเดี๋ยวเป็นอย่างไรเดี๋ยวครูไปพิสูจน์ให้ดูนะครับ ส่วนคันสีเหลืองเนี่ยคือเปลี่ยนเฉพาะซีลโช้คอย่างเดียว นั่นแสดงว่ารถยี่ห้อเนี้ยรุ่นเนี้ยคงจะมีปัญหาเรื่องซีลโช้คมากเลยเห็นไหมครับ รั่วอันนี้ข้างขวานะ อันนี้ข้างซ้ายนะครับก็รั่วเหมือนกัน นะครับ คันนี้ข้างขวาเห็นไหมครับรั่ว ข้างซ้ายก็รั่วเหมือนกัน และในขณะเดียวกันนะครับเมื่อมาถึงโรงเรียนนะครับก็มีเครื่องตัดหญ้านะครับรอให้ซ่อมอีก4ตัว นะครับไอ้4ตัวเนี่ยเดี๋ยวครูอธิบายอย่างนี้นะครับมันจะมีมิตซูนะครับ TU 43 2ตัว นะไอ้2ตัวเนี่ยมิตซู TU 43เนี่ยไอ้เครื่องตัวไหนที่เวลาครูดูแล้วเนี่ยแล้วมันพอที่จะซ่อมแซมกลับมาใช้งานได้คุ้มค่าเนี่ย ครูจะเรียกว่าเครื่องมีอนาคต นะครับส่วนตัวไหนเนี่ยที่ดูแล้วซ่อมไม่คุ้มค่า ซ่อมแล้วเนี่ยราคาเปรียบเสมือนกับจะซื้อเครื่องใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้ารถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะอะไรก็แล้วแต่ถ้าซ่อมแล้วมันไม่คุ้มเนี่ย ครูก็จะเรียกกันนักเรียนง่ายๆว่าเครื่องหรือรถไม่มีอนาคต นะมีมิตซูนะครับ TU 43 2ตัว ส่วนตัวที่เห็นไกลๆนั่นนะครับ Honda GX นะครับ GX 35 นะส่วนตัวที่ดูแล้วไม่น่าจะมีอนาคตสักเท่าไหร่คือตัวนี้นะครับเครื่องอะไรเนี่ย F&N นะครับ นะมันเป็นเครื่องก๊อปพวกโรบินพวกมากีต้ามานะฮะ เพราะฉะนั้นมีหลายๆท่านหลายๆคนนะครับก็เคยถามว่าครูครับ ถ้าผมมาเรียนซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ย แล้วผมไปซ่อมไอ้เครื่องยนต์อย่างอื่นได้ไหมครูจะตอบว่ามันก็ได้นะครับแต่มันจะได้เป็นบางเรื่องบางระบบ นะอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณเรียนแล้วเนี่ยคุณจะเอาความรู้เนี่ย ไปพัฒนาไปต่อยอดตัวเองไปได้แค่ไหนนะครับ ถ้าครูจะขี้โม้ครูบอกว่าโอ้ยเรียนมอไซค์กับครูเนี่ย ซ่อมได้หมดทุกยี่ห้อทุกรุ่นมันคงเป็นไปไม่ได้หรอก นะขนาดตัวครูเองก็ยังไม่สามารถซ่อมได้ทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลยนะครับนะให้เข้าใจด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ Z 300คันเนี้ยคันสีดำเนี่ย ที่จะเปลี่ยนซีลโช้คกับเช็คหัวเทียนนะครับว่ามันเดินไม่ครบสูบอย่างไร เดี๋ยวครูให้ดูไปทีละอย่างก่อน นะ คันนี้นะครับดูข้างหน้าล้อหน้านะใส่ยางมาลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าภาษาคนบ้านๆทั่วๆไปก็คือบอกว่าใส่ยางถูกลายเขาจะพูดกันง่ายๆใส่ยางถูกลาย พอมาดูคันนี้ ถ้าภาษาคนทั่วๆไปก็จะบอกว่าใส่ยางผิดลาย ครูพูดได้เลยนะครับว่ายังมีคนใช้รถ และยังมีช่างบางคน เวลาใส่ยางยังดูที่ลายยางอยู่เลย ซึ่งเทคโนโลยีเรื่องยางเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเวลาจะใส่ยางเนี่ยเขาไม่ได้อ้างอิงลายยางแล้วนะครับไม่ใช่ เขาอ้างอิงจากข้อมูลที่อยู่ที่แก้มยางเป็นหลัก เพราะว่าข้อมูลเหล่านั้นน่ะคือบริษัทผู้ผลิตยางเนี่ยเขาทดสอบเขาเทสมาแล้ว นะ ทีนี้ก็มีหลายคนบอกว่าผมก็ใส่ตามที่ลูกค้าต้องการ อันนี้ครูก็จะบอกว่าอันนั้นเรื่องของท่าน แต่ถ้ามาทำที่โรงเรียน หรือถ้าเกิดครูไปเปิดร้านเองเนี่ยยังไงครูก็ไม่ตามใจท่านหรอกครับ ครูจะต้องใส่ตามทิศทางที่มันถูกต้องตามที่โรงงานผู้ผลิตเนี่ยเขาเป็นคนกำหนดมา เพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเกิดครูใส่ตามใจลูกค้าไปแบบผิดๆพอลูกค้าขับรถไปซ่อมที่ร้านอื่นแล้วช่างร้านอื่นทักขึ้นมา รับรองได้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยโอ้เนี่ยผมไปทำที่โรงเรียนมาเนี่ยครูเขายังใส่มาผิดๆเลย ทั้งที่วันนั้นน่ะคุณเป็นคนบอกเองว่าคุณอยากจะใส่อย่างนี้ ดังนั้นมาทำที่โรงเรียนนะครับยังไงก็ต้องใส่ให้ถูกต้องตามมาตรฐานโรงงานผู้ผลิต นะถ้าคุณอยากจะใส่ผิดครูก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องไปใส่ที่ร้านอื่นที่อื่นละครับ นะที่นี่ไม่มีตามใจลูกค้านะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยใส่ผิดไปเนี่ยครูโดนด่าครับโดยที่ร้านที่เขาไปทำใหม่เขาก็ไม่เข้าใจว่าลูกค้าอยากจะได้อย่างนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ล้อหน้า Z 300 2คันเนี่ยเส้นไหนมันใส่ถูกเส้นไหนมันใส่ผิด เรากลับไปดูเส้นนี้ก่อน เส้นนี้นะเห็นไหมฮะลักษณะคือลายเนี่ยเหมือนที่เราบอกว่าเอ้ยเนี่ยเขาใส่มาถูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน คันนี้นะครับจะใช้ยางนอกยี่ห้อดูโล นะครับดูโล เดี๋ยวให้พี่ปุ้ยหมุนล้อให้หน่อย แล้วเดี๋ยวเรื่องยางเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูทำคลิปถอดใส่ยางให้ดูเอาแบบว่าเน้นๆถูกๆเลย
นะอาจารย์
เพราะว่ายังมีหลายคนนะครับนะยังมีหลายคนนะเวลาเรียกยางยังเรียกผิดเลย
โอ้
เป็นยางเรเดียนธรรมดาไอ้โทษเป็นยางจุ๊บเลทธรรมดาเรียกยางเรเดียนเฉยเลยนะครับ นะแล้วก็มาทำออกสื่อด้วยซึ่งบอกง่ายๆคือมันเหมือนกับการปล่อยไก่นะครับ อันนี้ต้องเข็นเดินหน้าครับ
เดี๋ยวหน้านะจ๊ะ
เพราะว่านี่ยี่ห้อดูโลมันอยู่ตรงนี้ มีแรงเข็นไหม
โอ้โห อาจารย์
โอ้แค่
ลื่น
Z 300ยังเข็นไม่ได้เลย
ชีวิตก็บอกแล้วไงรถใหญ่
คุณก็ตั้งรถขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วคุณก็นั่นมาไม่ต้องไปเอาขาตั้งข้างขึ้น โอเคพอก่อนนี่นะครับเส้นนี้เป็นยางยี่ห้อดูโล ชัดเจนนะยี่ห้อดูโลผมไม่ได้บอกยางเขาไม่ดีนะไม่เกี่ยวกันนะครับ แล้วดูเส้นนี้ เห็นไหมฮะเขาจะมีลูกศรอยู่ เขาเขียนว่า use only rotation เพราะฉะนั้นเส้นนี้เขาใส่มาถูกนะครับ ถูกในที่นี้อย่างที่ครูบอกไปว่าไม่ได้ดูที่ลายยางนะครับนี่ดูตรงนี้นะครับ use only rotation มีลูกศรนะครับวิ่งไปข้างหน้า โอเคนะชัดเจนนะครับ ทีนี้เราไปดูอีกคันหนึ่ง นะครับ คันนี้เดี๋ยวครูขอดูยี่ห้อยางก่อนนะครับนะครับ คันนี้ มันยี่ห้อมันกลับหัวกลับหางอยู่นะครับ
มันอยู่ในนี้ป่ะจ๊ะ
นี่นะฮะ NCEL นะครับ CT นะอันนี้เป็นยางจุบเลตพี่ปุ้ยเข็นนะครับ
อยู่นี่จ้ะ
คุณเข็นมาก่อนครับ
เขตเดินหน้าจ้ะ
เข็นเดินหน้าครับ เข็นเดินหน้าเฉียงไปทางนู้นก็ได้
โอ้โหแต่ละคัน แทบ
โอ้ไม่มีแรงอ่ะดิ
โอ้โห จัง โอ้โหไม่ไปเลยจัง
โอ้ตายละ
โอเค เอา
พอนะครับ เส้นนี้นะครับนะเป็นยางยี่ห้อพิลาลี่นะครับ นะพิลาลี่พาเราลื่นเวลาครูพูดแซวเล่นๆนะครับพิลาลี่นี่นะครับชัดเจนนะ ยางยี่ห้อดีด้วยนะครับ นะพิลาลี่ แล้วแต่เราจะออกเสียงนะพิลาลี่พิลาลี่อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วเส้นนี้นะครับทิศทางการใส่ยางนะครับจะอยู่ตรงนี้ นะเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยเข็นใหม่ เข็นเดินหน้าไปอีกครับ
เดินหน้าไปอีก
เข็นไปอีกครับเข็นเฉียงเฉียงไปครับเฉียงเฉียงครับเข็นไปอีกครับเข็นไปอีก อีก
หมดตังค์แล้วจ้ะ
อีก
อีกแล้ว
งั้นยกให้รถมันตะแคงเดี๋ยวผมหมุนล้อให้ตะแคงรถให้ล้อหน้ามันลอย
ได้ไหมจ๊ะ
อีก พอครับ โอ้มืดมองไม่เห็น
ถอย
ปัดให้หน้าไปทางนี้หน่อยครับ ตะแคงรถปัดให้หน้าอ้าว
ได้ไหมจ๊ะ
อีก พอแล้วก็ตะแคงให้ล้อหน้าลอยครับเพื่อผมจะหมุนล้อหน้า ให้ล้อหน้ามันลอยให้ล้อหน้ามันลอยดิ อีก โอเคพอครับ ดูนะฮะ เส้นนี้นะครับ เห็นไหมฮะจะมีข้อมูลนะครับในการใส่ยางครับจากบริษัทผู้ผลิต มีคำว่า rotation แล้วจะมีคำว่า front front แปลว่าหน้า rear แปลว่าหลัง ทีนี้ไอยางพีลารี่เส้นเนี้ยนะครับเขาเอามาใส่ที่ล้อหน้า เพราะฉะนั้นจะต้องให้ลูกศรเนี่ยมันชี้ไปข้างหน้าแบบนี้ นะชี้ไปข้างหน้าแบบนี้เท่ากับว่ายางล้อหน้าคันเนี้ยเขาใส่มาถูกต้องตามทิศทางการหมุน ตามที่โรงงานผู้ผลิตเนี่ยนะครับเป็นคนกำหนดมา เพราะฉะนั้นในกรณีแบบเนี้ยจะมีหลายคนมาทักว่าเฮ้ยที่โรงเรียนน่ะใส่ยางมาผิดอาจารย์ใส่ให้อาจารย์ยังใส่ผิดเลยเป็นครูได้ยังไงวะ เพราะว่าหลายคนนะครับอย่างที่ครูเกริ่นไปว่า เขายังเป็นช่างแบบโบราณอยู่นะครับคือไม่ยอมเรียนรู้จะใส่ยางคือจะดูแต่ลายยาง โลกมันเปลี่ยนไปเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปนี่นะครับคุณต้องดูข้อมูลตรงนี้นะครับ เห็นชัดเจนนะครับนี่ฟอนต์นะครับ ถ้าจะไปใส่ล้อหลังก็จะใส่ไปอีกทิศทางหนึ่งอีกลายหนึ่ง นั้นจะได้เข้าใจตรงกัน โอเคนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเอาจอดเหมือนเดิมครับ ให้มันตรงเส้น เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับ คันนี้ เมื่อเช้าพอรถลงมาจอดสิ่งที่ครูเห็นนะครับก็คือนี่นะครับน็อตกึงหรือน็อตแต่งนี่รอบคันไปหมดเลย อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของรถนะเพราะมันเป็นเงินส่วนตัวของเขา
ท้ายไป
อันนี้เราไม่ว่ากัน แต่สิ่งที่ครูเห็นและสะดุดตาเลยนะครับนี่ท่านเห็นตัวดันโซ่ไหมครับ
ไม่ได้
อันนี้เป็นออปชั่นแต่งนะครับ ตัวดันโซ่ตัวเนี้ยต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเห็นไหมฮะ
ไม่
เดี๋ยวครูจะไปให้ดูเปรียบเทียบกับของเดิมๆนะครับ
เดินหน้าไปก่อน
อย่างที่ครูเกริ่นไปคือเข้าใจนะครูไม่ได้มีปัญหากับร้านขายรถมือสองกับคนเล่นรถเก่าอะไรนะครับ
แล้วก็ดึงข้อเหมือนเดิม ไม่ต้อง ไม่ใช่อย่างนั้น
คือพูดไปตามความเป็นจริงกับสิ่งที่เราเห็น
เดินหน้าไปก่อนเดินหน้าไปก่อน หันคอไปทางนู้นเหมือนเดิม
นะครับ
ไม่ใช่หันคอไปทางนี้ ไปทางนี้เหมือนเดิมแล้วเดินดึงหน้าล้อ
สายกาวเห็นไหมครับสายกาวหรือสายดินที่ช่างทั่วๆไปเรียกก็ใช้น็อตกึงมาขันลงนะครับ นะแม้กระทั่งตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ที่ตัวเรือนลิ้นเร่งเนี่ยก็ยังมีน็อตกึงเลยครับ
เห็นไหมถอยหลัง ถอยหลัง เดินหน้าไปไหม ไปที่
ทีนี้เดี๋ยวดูคันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะเปิดสวิตช์กุญแจเรามาดูกันว่าไมล์ไปเท่าไหร่
นั่นละ ตั้ง
คันนี้นะครับระยะทางไมล์รวมนะครับไปกรอมาหรือเปล่าครูไม่รู้นะ
ประมาณนี้
18,529 กิโลเมตร เดี๋ยวครูจะติดเครื่องให้ดูนะครับนะ เวลาเราจะสตาร์ทเครื่องรถคันนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือนี่นะครับมีสวิตช์ off run หรือดับเครื่องฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้เครื่องมันสตาร์ทติดได้แต่เราไม่รู้สมมุตินะเราไม่รู้เรื่องเราเปิดสวิตช์กุญแจอย่างเดียว เห็นไหมไฟที่หน้าปัดอะไรก็ติดเป็นปกติ แต่พอเรากดสตาร์ท
แล้วทีเนี้ย เราก็ถอยอีกที
เห็นไหมครับมันไม่ติด
หันคอแล้วถอย
เพราะว่าเราไม่ได้เปิดสวิตช์ตัวนี้ด้วยนะครับครูจะเรียกตัวนี้ว่าสวิตช์ดับเครื่องฉุกเฉินนะครับเราก็คลิกมาที่ตำแหน่งนี้
เดินหน้าไป
พอเราคลิกมาที่ตำแหน่งนี้เสร็จปั๊บทีนี้เรากดสตาร์ทท่านต้องดูด้วยนะอยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างหรือเปล่านะครับ
เดินหน้าไปทางนู้นอีก
กดสตาร์ท
หันคอหน่อยหันคอด้านนี้
ติด เครื่องยนต์สตาร์ทติด แต่เครื่องยนต์ตัวเนี้ย มันเป็นเครื่องยนต์สองสูบ มันเป็นเครื่องยนต์สองสูบ แต่ตอนเนี้ยเครื่องยนต์มันติด และเดินอยู่แค่สูบเดียว นะถ้าภาษาช่างเขาเรียกว่าเดินไม่ครบสูบ ทีนี้เดี๋ยวครูจะลองเร่งเครื่องดู เห็นไหมฮะเนี่ยครูเร่งเครื่องครับแต่คุณดูวัดรอบสิครับ มันจะสะดุดนะครับเนี่ยตุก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  เนี่ยฮะมันจะเร่งไม่ติดมือครับเพราะมันเดินไม่ครบสูบเนี่ยเห็นไหมฮะ ได้ยินเสียงไหมครับเครื่องยนต์เดินไม่ครบสูบ ส่วนมันเดินไม่ครบสูบที่อะไรนะครับเป็นที่หัวเทียนเป็นที่ปลั๊กเป็นที่หัวฉีดเป็นที่ตัวเรือนลิ้นเร่งเป็นที่คอยหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไปค้นหาต่อไป ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคันเหลือง เหมือนเดิมนะครับคันเหลืองเนี่ยจะมีสวิตช์กุญแจสวิตช์ดับเครื่องฉุกเฉิน นะแต่ไอ้คันดำเนี่ย มีสวิตช์กุญแจ มีสวิตช์ดับเครื่องฉุกเฉินแถมมีสวิตช์อะไรไม่รู้เพิ่มขึ้นมาอีกนี่นะ ยังไม่ได้พิสูจน์นะครูยังไม่ได้พิสูจน์ว่าสวิตช์อะไร กลับมาที่คันเหลืองครูเปิดสวิตช์กุญแจ ส่วนระยะทางที่วิ่งเนี่ยกรอมาหรือเปล่าครูไม่รู้นะเอาว่าตามที่มันขึ้น นะครับ 9,555 น้ำมันจะหมดแล้วกระพริบเตือน เดี๋ยวครูจะติดเครื่องนะก็คลิกมาที่ตำแหน่งที่มันหมุนได้แบบนี้สตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวพอครูสตาร์ทเครื่องเสร็จครูจะให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ตอนเดินเบา พอเดินเบาเสร็จแล้วครูจะบิดคันเร่งแล้วเดี๋ยวครูนะครับจะเอาโทรศัพท์หรือกล้องเนี่ยจ่อมาที่ปลายท่อแล้วเราดูว่าคันนี้มีอะไรเกิดขึ้น ครูสตาร์ทเครื่องแล้วนะ จะสังเกตเห็นว่าคันนี้ เครื่องยนต์จะเดินได้นิ่งได้เรียบกว่าเพราะว่าคันนี้ มันติดครบสองสูบ แล้วครูก็ให้ดูตัวดันโซ่ นะตัวดันโซ่เดิมๆนะครับ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะเร่งเครื่องแล้วเดี๋ยวเราดูปลายท่อว่ามีอะไร เอาแล้วนะครูจะเร่งแล้วนะครับ
น้ำสนิม
ท่านเห็นไหมครับยังกระท่อประปาแตกเลยครับ
เต็ม
มีน้ำ นะครับ ซึ่งในเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยนะครับเวลามันเกิดการเผาไหม้เนี่ยนะครับมันจะมีน้ำเนี่ยปนออกมากับไอเสีย นะครับอันนั้นไม่แปลก แต่เมื่อเครื่องยนต์ร้อนหรือผ่านการใช้งานไปแล้วเนี่ยน้ำจะต้องหายไป แต่ทำไมคันเนี้ย มันถึงมีน้ำพ่นออกมา มันจะมองได้สองอย่างนะครับคือคันเนี้ย ไม่ใช่ท่อเดิม นะครับใช่ไหม นะเหมือนไปหุ้มเคฟล่าหรืออะไรมาเดี๋ยวนะเดี๋ยวครูขอดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าในท่อเดิมๆเนี่ยนะครับ มันจะมีการเจาะรู เพื่อระบายน้ำออกในรถมอเตอร์ไซค์สูบเดียวนะ ซึ่งครูยังไม่ได้ดูในรายละเอียดลึกลงไปนะครับว่าไอ้ท่อไอเสียอันเนี้ยเขามีรูระบายน้ำไหมอาจจะเป็นน้ำที่เกิดจากการเผาไหม้เก่าแล้วรถไม่ได้ใช้งานนะครับ กลับมองในอีกประเด็นหนึ่งก็คือ มีน้ำเนี่ยมันรั่วเข้าไปในห้องเผาไหม้ จะเกิดจากประเก็นซีลปั๊มน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นั้นคือต้องไปค้นหาต่อแต่ครูให้ดูไว้ก่อนเนี่ยเห็นน้ำไหมครับ เนี่ยฮะน้ำที่กระเด็นออกมาเกาะที่ล้อเนี่ยเห็นไหมน้ำที่พื้นเป็นสนิมเนี่ยครับติดกำแพงเลยครับ เดี๋ยวครูให้ดูใหม่นะเดี๋ยวครูติดเครื่องใหม่ เดี๋ยวเราดูนะ น้ำไหมครับ คือสาเหตุเกิดจากอะไรยังฟันธงไม่ได้นะครับล้างรถ แล้วดันเอาสายยางเสียบไปที่ท่อปลายท่อน้ำเข้านี่นะดูปลายท่อเห็นสนิมไหมครับ หรือจอดรถตากฝนขับรถลุยฝนขับรถลุยน้ำท่วมนะทุกอย่างเป็นไปได้นะเนี่ยหยดติ๋งติ๋งติ๋งเลยครับ แล้วฝากไว้อีกนิดนึง นะครับ ในกรณีที่เป็นรถเดิมๆนะฮะเป็นรถเดิมๆซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยครูไม่แนะนำเลยนะครับกับการมาบิดคันเร่งโชว์นะครับ คือรถเดิมๆเนี่ยพอเราเปิดสวิตช์กุญแจติดเครื่องเนี่ย มันไม่มีภาระมันไม่มีโหลดอะไร เห็นหลายๆคนเวลา present รถนะครับโอ้โหบิดคันเร่งนี่เข็มวัดรอบเนี่ยขึ้นไปแตะ redline เลย ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับเวลาคุณเอารถเนี่ยไปวิ่งใช้งานจริงๆเนี่ย นะคุณขับที่เกียร์6รถคันนี้มี6เกียร์มั้งครับไม่ได้เช็คในรายละเอียดนะ สมมติว่าคุณขับอยู่ที่เกียร์6เนี่ย คุณจะขยี้คันเร่งยังไงก็แล้วแต่เนี่ยโอกาสที่วัดรอบเนี่ยมันจะขึ้นมาแตะ redline เนี่ย มันค่อนข้างจะน้อยมาก เพราะว่ามีน้ำหนักก็คือคนขับหรือผู้โดยสารอะไรก็แล้วแต่มีสัมภาระมีแรงลมปะทะ นะยางแตะถนนเกิดความฝืด รถใช้งานปกติเนี่ยโอกาสที่เข็มวัดรอบจะขึ้นมาแตะ redline เนี่ยน้อยมาก แต่หลายๆคนเวลา present รถหรือจะโชว์อะไรก็แล้วแต่มักจะชอบบิดคันเร่งฮะจนเข็มวัดรอบเนี่ยขึ้นมาแตะ redline หรือเกิน redline เลย ต้องบอกว่าอันตรายนะครับเสี่ยงต่อการเครื่องยนต์พัง อันนี้ไม่แนะนำให้ทำนะครับนะเดี๋ยวครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะ แต่เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้อง เน้นย้ำนะครับพูดถึงรถเดิมๆนะส่วนใครที่เขาแต่งรถเขาขายผลิตภัณฑ์อะไรอะไรอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่ง ถ้ารถเดิมๆเนี่ยไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวครูติดเครื่อง นะแล้วก็บิดคันเร่งเนี่ยเข็มวัดรอบขึ้น redline เลยดูนะครับ ต้องบอกว่า อันตรายนะครับ อาจจะพังคามือของท่านเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรด้วย นะครับก็ฝากไว้นะครับกับการเวลาจะมา present มานำเสนอเนี่ย นะครูก็จะเช็คอยู่แค่ประมาณสักคันรถคันเนี้ย ก็ 7-8,000 9,000 รอบหรือ10,000 รอบแค่นั้นนะครับเนี่ยแค่เนี้ย เป็นรอบที่เราขับขี่ใช้งานอยู่ในช่วงปกติ นะไม่จำเป็นจะต้องมาบิดโชว์ว่าฉันทำรถเสร็จเรียบร้อยหรืออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาบิดถึงไอ้นี่เรานะครับ redline แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ คือในรถ อันนี้ยังเรียกบิ๊กไบค์ไม่ได้นะเพราะมันแค่300นะครับขออนุญาตเรียกว่า sport bike กันละกันแต่ว่าซีซีเยอะ เขาจะมีนะครับสวิตช์วัดแรงดันน้ำมันเครื่องแบบเดียวกับรถยนต์ ครูปิดสวิตช์กุญแจนะตัวแดงๆนี่จะไม่ติด พอเราเปิดปุ๊บ นะจะเหมือนรถยนต์เห็นไหมฮะ ไฟเตือนน้ำมันเครื่องจะติดอันนี้ท่านยังไม่ต้องตกใจนะครับ คือระบบเนี่ยมันจะโชว์ก่อน หลังจากนั้นเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์ติด แรงดันน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะไปดันสวิตช์ พอมันไปดันสวิตช์ปุ๊บมันไม่ต่อวงจรไอ้หลอดเนี่ยมันต้องดับ แสดงว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยยังมีปริมาณอยู่ในระดับที่ถูกต้อง แล้วปั๊มเนี่ยก็ยังสร้างแรงดันได้อยู่ นะครับ มันจะดับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านสตาร์ทเครื่องยนต์ติดแล้วไอ้หลอดเนี่ยไม่ยอมดับ ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นก่อนก็คือปริมาณน้ำมันเครื่องมันน้อย หรือปั๊มน้ำมันเครื่องท่านเสียครับมันสร้างแรงดันเนี่ยไปดันให้สวิตช์เนี่ยตัดวงจรไม่ได้ แต่อาจจะมีสาเหตุอื่นมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่นี่คือข้อสันนิษฐานเบื้องต้นฟังให้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ติดนะกาน้ำมันเครื่องเดี๋ยวครูติดเครื่องดูซิมันดับไหม ดับ ชัดเจนนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงน้ำหมดหรือยัง นะครับก็น้อยลงไปแล้วนะครับ มาดูคันที่เดินไม่ครบสูบบ้างคันนี้ได้อะไรแต่งเยอะเลยนะครับมือคลัตช์แต่งปรับระดับ นะมือเบรกปั๊มแต่งนะครับโอ้ คันดำนะครับที่ครูบอกว่าเดินไม่ครบสูบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขากล้องให้มันเรียบๆเดี๋ยวดูนะฮะครูเปิดสวิตช์แจคันนี้นะครับ หลอดไฟเตือนน้ำมันเครื่องติดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวครูติดเครื่อง ก็ดับ แต่คันนี้เดินไม่ครบสูบนะแต่เดี๋ยวครูลองเร่งดูว่า มันจะขึ้นมาแตะเลดไลน์ได้ง่ายเหมือนคันนั้นไหมแต่ย้ำนะครับว่าเป็นตัวอย่างและเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง อันนี้แค่สาธิตให้ดูแต่อย่าเอาไปทำจริงๆในรถของท่านนะครับมันอันตรายเสี่ยงต่อความเสียหาย เนี่ยนะเนี่ยครูเร่งเนี่ยมันเดินดึบๆๆๆๆเนี่ยนะเนี่ย เห็นไหมอ้าวปุ้งปุ้งเลยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันจะเร่งไม่ติดมือครับ เนี่ยนะชัดเจนเลยฮะเดินตึบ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 สะดุดครับเดินไม่ครบสูบ นะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเช้าวันนี้นะครับก็มาแนะนำอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ นะอย่างน้อยๆนะครับในคลิปนี้ท่านก็ยังรู้ว่าการใส่ยางเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ดูที่ลายยางแล้วนะเขาดูข้อมูลที่อยู่ที่แก้มยางแทนนะครับ นะแล้วอย่างที่ครูแจ้งไปว่าเดี๋ยวครูมาทำคลิปถอดใส่ยางให้ดูใหม่หนึ่งคลิปเอาแบบว่าคนที่เข้ามาดูคลิปครูแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดอยากจะลองเปลี่ยนยางนอกยางในรถเล็กๆด้วยตัวเองเนี่ยถ้ามีเครื่องมือเนี่ยน่าจะทำได้อย่างถูกต้อง เพราะอย่างที่บอกไปหลายๆคนนะครับยังเรียกยางแบบนี้ว่ายางเรเดียน จริงๆบางทีมันไม่ใช่นะครับไอ้อย่างเงี้ยเป็นแค่ยางจุ๊บเลดธรรมดานะครับเดี๋ยวยางเรเดียนมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตอนครูทำคลิปแล้วเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเช้านี้ก็คงจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ นะก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ สวัสดีครับ